มาดิมึง มึงอีกคนแล้วกัน ไอ้มึง หยุดด้วย จี้ปล้นยังไม่พอจะทำร้ายคนอีกเหรอ แบบเนี้ยมันต้องจับศัตรูทำให้เข็ด เฮ้ย ไม่
พี่แจม พี่พอมช่วยพี่แจมด้วย
พี่แจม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  ไปส่งโรงพยาบาลเร็ว ไปเร็ว พี่แจม
ในการเปลี่ยนหัวใจ
ช่วยด้วยครับคนถูกแทงครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหมอ
พาเข้าห้องด่วนเลย
ครับ
พี่แจม
ฟามุย ฟามุย ฟามุยเป็นไรไหมฟามุย ไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วครับ ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้วครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ คุณน้าครับคุณน้าครับเกิดเรื่องแล้วครับ
ฟามุย นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ เกิดอะไรขึ้นแล้วนี่เลือดใคร เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะพบ
คือ ฟ้ามุ้ยกับแจมถูกโจรปล้นระหว่างทางไปโรงเรียนครับเจ้าคุณพ่อ
ลูกนี่ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ฟ้าไม่เป็นอะไรค่ะแม่ แต่พี่แจ่มโดนโจรแทงแล้วก็เลือดไหลเต็มไปหมดเลยค่ะ
คุณอาครับ พอดีว่าอาจารย์หมอของผมเนี่ยดูแลพี่แจมอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ท่านเจ้าคุณขอรับกับผมขอไปดูนางแจ่มก่อนนะครับ
รีบไปและส่งข่าวด้วยนะ
ครับ
นี่โชคดีนะครับ ที่ผมไปทันเวลาพอดี ไม่อย่างนั้น อาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นก็ได้
แล้วพบไปเจอฟ้ามุ้ยได้ยังไง
ทำไมศิลามันไม่เอาไปให้ฟ้ามุยเองวะ ต้องให้เราเอาไปให้ด้วย เป็นภาระจริงๆ
แล้วพบเข้าไปช่วยน้องได้ทันเวลาได้ยังไง
คุณหนูโอ้ยพอคุณหนูพอแล้วครับคุณหนูคุณหนูอย่าคุณหนูโอ้ยโอ้ย
แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะให้ทำงานง่ายๆแค่นี้ทำไม่สำเร็จเลย นี่คนของเธอเนี่ยไม่เห็นได้เรื่องเหมือนที่เธอคุยไว้เลย
แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้
แย้มแข
ค่ะแม่
แม่มีข่าวจะบอก วันนี้นางฟ้ามุ้ยถูกคนร้ายดักจี้กลางทางระหว่างไปโรงเรียนแต่ตาพบช่วยไว้ทัน
พี่ภพนี่เองที่ทำให้เสียแผน งั้นก็คงเป็นบุญของมันแล้วล่ะค่ะแม่แล้วก็ความโชคดีของพี่ภพด้วยอะที่ไม่เป็นอะไร
จริง นี่ถ้าตาภพเจ็บตัวหรือเป็นอะไรขึ้นมาเพราะแม่ลูกสองคนนั้นนะ แม่เอาพวกมันตายแน่
คุณอาครับฟ้ามุ้ยน้าแจ่มกลับมาแล้วครับ
แจม ฉันดีใจนะ ที่แจมกลับมาอย่างปลอดภัย
ค่ะ เกิดมาแจ่มก็เพิ่งเคยโดนแทงก็ครั้งนี้นะเจ้าค่ะ ไม่เอาอีกแล้วเจ้าค่ะ เจ็บแทบตายเลยนะเจ้าค่ะ
ที่พี่แจ่มโดนโจรแทงก็เพราะว่าช่วยฟ้าไว้นั่นแหละค่ะแม่
คุณหนู
ขอบคุณนะคะพี่แจ่ม
ไม่ต้องไหว้บ่าวหรอกเจ้าค่ะ บ่าวเป็นแค่บ่าว คุณหนูเป็นเจ้านายของบ่าวแล้วเจ้าค่ะ
แต่ถึงยังไงฟ้าก็ติดหนี้บุญคุณพี่แจ่ม แม่บอกว่า ถ้าเราติดหนี้บุญคุณใคร ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องหาวิธีชดใช้ให้ได้ใช่ไหมคะแม่
ฉันสอนลูกได้ แต่ตัวเองกลับทำไม่ได้ ฉันขอโทษนะคะคุณประจักษ์
นี่เรื่องหนังฝ่ามุ้ยอ่ะเราจะยังไงกันต่อ
นิ่งไว้ก่อน และตอนนี้อย่าทำตัวให้มีพิรุธอะไรนะ แล้วก็ อย่าให้ใครรู้ด้วยว่าเราเนี่ยส่งคนไปดักกรีหน้านางฟ้ามุย
เอาไงเอากันลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่นา
แกก็เห็นนะเว้ยว่าฉันไม่เคยมองผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยนะเว้ยจนกระทั่งฉันได้มาเจอกับน้องสาวของแกเนี่ยแหละ
อีฟ้ามุ้ยลูกเมียน้อย อีฟ้ามุ้ยฉันเกลียดแก
ฉันคือจากข้างในใครที่ทำ
ดูจบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe YouTube ช่อง 8 ค่ะ